เนาะอ่าอ่าทางสบายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าเกิดดราม่ากะลายเนาะอ่าเกี่ยวกับทางด้านเฮือนซาน อ่าสบายเนาะอ่า เอฟซีเพิ่นก็โอ้ย
คือไปหาซอยแต่คนติดยาเนาะอ่าเกี่ยวกับสาวใบเราเนาะ คือไปซอยแต่คนติดยาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย หาเรื่องสบายเฮาเล่านี่ก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยว่าเออเรานี่ไปเสพยาเสพติดบ่นู่นนี่
โอเคพี่น้องเนาะ อ่าโตอ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าท้องฟ้ากระจ่างแจ่มใสดีเนาะอ่ะ มื้อนี้ก็พอดีว่าเดินทางขึ้นมาทางด้านขึ้นซ่านเบาสวนเด้อพี่น้องเด้อเอากราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะ กับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย อ่ะว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศน้ำเด้อเนาะจึงได้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะเอามื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันอยู่ทางบ้านเฮือนซานเบาสวนพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่ามื้อวานนี้ก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะมาเบิ่งมื้อนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย อ่าใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วได้เนาะพี่น้องเนาะเดินทางมา อ่าถือว่าครึ่งทางแล้วแหละเนาะทางด้านเฮือนซานเบาสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเทพื้นแล้วก็ขึ้นโค้งเนาะอ่าหลังคมหลังคาถือว่ามาเพียบพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งทางสร้างเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะอ่าสร้างเพิ่นสิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย พอดีว่ามื้อก่อนก็ อ่าเดินทางเนาะอ่าอ่าทางสบายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าเกิดดราม่ากะลายเนาะอ่าเกี่ยวกับทางด้านเฮือนซาน อ่าสบายเนาะอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ยว่าซั่น อึดบ่อนไปช่วยละบ่ว่าซั่นเนาะอืมคือไปแต่บ่อนเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปแต่บ่อนเก่าแล้วก็คือว่าช่วยแต่คนติดยาว่าซั่น อ่าจักสิว่าจังไดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ตามจุดประสงค์ของทางผู้หลักผู้ใหญ่คือกันเนาะทางทีมงานพี่น้องเอ้ย อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากชดช่วยครอบครัวใดทางทีมงานก็ไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าติดยาบ่ติดยานี่ก็ขึ้นกับจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าเรื่องติดยาบ่ติดยาเฮาก็พูดดอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าเออเพิ่นเล่นยาหรือว่าบ่เล่นยานะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่กับเพิ่นเนาะโดยประจำว่าซั่นซะ หาจังใดคือว่าแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาหาทางบ่อสวนเพิ่นนำกันสี่คนเนาะ อ่าบ่อแสนสาลีเนาะแล้วก็บ่าวคำอุทุมพรพี่น้องเอ้ย อ่ามานำกันสี่หนุ่มพี่น้องเอ้ยสี่หนุ่มกุ้มใจเนาะ อืมไปแต่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวอ่าถามไทยเนาะโอ้ลมกับทาง อ่าบ่าวสวนเฮาซะก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดโตท้องผ้าแจ่มใสครับแท้มันนี่เนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก่อนเนาะ
มาเบิ่งบัตรที่นี่โค้งหลังคมหลังคาพี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นดีพี่น้องเอ้ย อ่าตัวพากันเห็นอย่างนี้น่ะเนาะ
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
เออ ถือว่าว่านนี่เนาะข่าวดี
แดดก็แดดนี่
แบบถล่มทลายพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนนี้
เป็น นี่แน่เนาะ
บุ้มบ่ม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 อยู่
อ่าบานประตูแล้วก็ วงกบเนาะ วงในวงน้อยพี่น้องเอ้ยมาเพียบพร้อมแล้วกำลังคมหลังคาเนาะเพนโลซิ่ง อืมกินยังอันนี้หุยหุยอยู่บาดที่นี่
เวลากินหมูน้อยนะ
หืม
กินขี้หมูน้อย
ขี่หมูน้อย เอาใจขาดตายโดดแท้เดี๋ยวนี้
เลยบ่ได้หมูอยู่พุ่นเด้
อืม
น้อย
เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเอา คือว่านี่นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเออ ก็อยากมั่งก็อยากแห้งแล้วล่ะเนาะอ่าทางสร้างเพิ่นเทเมื่อวานนี้เนาะก็เบิ่งในคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้สร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่บ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังคาสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ หลังคมหลังคาถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะอ่าขึ้นโครงหลังคานี่มีแต่ว่ามาตัดส้นแล้วก็ใส่แป้นลมแล้วก็อัดทวนเนาะแล้วก็มา เงี่ยมคางขึ้นไปนี้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นละเฮือนบ่อสวนเนาะ อ่าอีกบ่ดุนบ่นานพี่น้องเอ้ยถือว่าเดินทางเนาะ อ่ามาครึ่งทางแล้วบัดที่นี่เนาะ อืมเพราะว่าขึ้นโค้งขึ้นหยังแล้วแอมพาแล้วก็ถือว่าจบแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสร้างเพิ่นมื้อนี้อาจจะบ่ได้มาเนาะเพราะว่ายังบ่เห็น เนาะ อ่าจ้ะ อืม ไปแล้วพี่น้องเนาะปูนเราก็บ่ได้ปกบ่ได้อันนี้ไว้ด้วยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าดอกเนาะ ไม่มีอยู่นี่ก็ ยังอยู่พี่น้องเนาะเพราะยังสิใส่ นี่มันเด้พี่น้องเนาะเพราะว่าสิเอา นี่บ่หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะ เอ่อตัว ไอ้เสื้อล่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายัง เด้เนาะใส่กระตอกกระแตกน้ำนี่อีกเนาะ ไว้ไปตัดใส่ตัดหยังเนาะให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ย อืม นี่ดีเนาะ เดี๋ยวบ่สวนมาทางใด
ว่าแต่ไปบอกสร้างเพิ่นว่าสร้างไปแล้ว
เออ
สร้างผู้หนึ่งก็ไปหาเคาะแมงครับ
เออ
ผู้หนึ่งก็ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเปลี่ยนลูกเมียว่าซั่น
เออ เออ
แล้วก็
ลังสีหากมาฮอดนี่บ่เพิ่นคือเอาไปทางอื่น
หาก็มาฮอด
อืม
แล้วก็มื้ออื่นเพิ่นสิมาเบิดสุผู้สุคน
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
มื้อนี้อะคือสิว่า เฮาก็บอกแล้วเพิ่นเราก็ บ่จักแนวสิไปหาน้ำเราอะ
อืมนี่แต่ว่าเพิ่นไปเวียกทางอื่นแล้วก็ย่าเนาะ
โดยโดยโดย
ถ้ามื้อใดเพิ่นว่างจังให้เพิ่นมาเฮ็ดเนาะ
โดยมื้ออื่นนั่นแหละ
เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยคันว่าแล้วก็แล้วเพิ่นเองบ่แล้วก็บ่แล้วเพิ่นเอง
เพิ่นก็ ไปเรียกแน่มื้อนี้
อืม อืมไม่เชื่อล่าจักตับอ่ะ
ไม่เชื้อรานี่เจ็ดตับ
เจ็ดตับพอบ่เนาะ
เจ็ดตับก็ หา หาแผ่นตับหนึ่ง
ตับหนึ่งห้าแผ่น
ตับหนึ่ง
ไล่เบิ่งดูบาดมีจักแผ่นบาดนี่
ห้าห้าเก้า
บวกลบคูณหารเบิ่งดู
สามสิบแผ่น
สามสิบบ่
แม่นบ่ห้าห้าสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสามสิบห้าบ่
แมน
ห้าเจ็ดสามสิบห้า เออหากบ่อยากจื้อปานใดบางสูตรก็บ่เก่ง เฮีย
ถือว่า
ก็ลายแผ่นก็สิเป็นปลาลม
โอ
อ่าเป็นปลาลม
้เป็นลมแล้วงัดทวน
โดย โดย
เนาะ งัดทวนบัตรนี้ได้สาวยังนี่แอมนี่นี่คือกันบ่
ตัวนี้ เออตัวนี้คือกันนี่แอม
เออเอาไม่เสียดายคือกันเนาะ
จักสินะสีบางคือสีแบบนี้คือกันแหละ
อืม ทำกันทำกัน
ซ้ำกันเอาแป้นเซล่าคือกันแหละนี่
นี่ โดยโดย
ก็แห้งสิเบิดหลายแล้วนี่
โดย
ก็สิเบิดหลายแผ่น
เออแต่ว่าอันโรซิ่งนี่สียังไงสวนเบิ่งดูฮะ
สีเฮาก็ว่าบ่เป็นเลยสีนี่ มันเป็นสีเทา
มากอยู่ว่า
มากบ่าว
มากอยู่บ่เอาสบาย
มาก
ใช้สีนี่เลยบ่
สบายดีบ่าวเอ้ย
โดยโดย
บ่บ่สาลีเป็นสีนี่เลยบ่
ฮะ ในสีเทา
บ่แม่น
ฮะ
เฮาเป็นสี
เออพี่
สีเทาสีเทา
เออสีสีเทาเบิ่งดู
สีเทาสีอยู่ในเนาะ
สีเทา
นี่เด้พี่น้องเนาะมัน
ขึ้นเลยบ่
<coughs> พอได้เลย
คือจังว่าแบบยังออกแบบเดียวกันเลยเนาะ
แบบเดียวกันเลย
มันมัน เออเท่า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 นะ สีเท่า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 เนาะ
เออโดย
เออ
สีเทาให้
งามงามงาม ถ้าคือกันในมือมุงเฮือนข่อยนี่ก็โย บอกให้หัวแม่หัวแม่ก็บ่หัวไอ้นี่
โอ้
เม็ด เพนหนึ่งเม็ดเศร้าเนาะคงกว้างเนาะ
กว้างเม็ดเม็ดเศร้ายาว
พอเลื่อมพอดี
เม็ดเศร้าเว้นเม็ดเศร้าเศร้าหายช่ำประจักอันนี้นะ
พอเลื่อมแล้วก็พอดีเม็ดพอดี
เนาะ
โดย
เพื่อความมั่นใจเอาเม็ดมาดึงเบิ่งให้ชวน
เฮาก็บ่เคย
<laughs> เด็กจักความกว้างมันได้พี่น้องเลย
กว้างมาก
อืม อ่าตัว ถือว่าสร้างเพิ่นหยุดเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ามื้อนี้พันดีบ่ไอ้สวน อ่าเด้อพี่น้องเด้อเฮือนใหม่เฮือนงามบ่สวนตารักได้ตาใบเสียเนาะ อ่าผู้ใดเห็นหยังก็ว่ากันเนาะ อ่าเบิ่งเอานำกัน
แม่นละ
อ่า เฮือนใหม่เฮือนงามบ่สวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักมันมาจั่งใดเด้อว่าบ่สวนเก็บมาบ่เนาะ
บ่นะ มันมาบอกเจ้า
อาจจะปูนแน่ก็
<laughs>
ข้างหน้ามันคัดมันบ่ด้วยอะไรแต่คัดมันอยู่ว่า
นะ
แต่คัดมันอยู่ว่าพืชนะ
เออได้ล่างไม้บ่าเอ้ยมื้อเช้านี่
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาคัดมันให้บ่
บ่จังหวะ บ่ เมื่อเช้าเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักแล้วมันลาบถิ่มเบิดนะมื้อนี้มีแต่ดินทรายอันนี้เฮาเฮ็ดไม้อันนี้ฮะ
เออ อืม เจ้าบ่เฮ็ดเอง
โดยเฮ็ดไม้ตัวนี้ฮะตัวนั้นยัง
อืมคือบ่ท่าสร้างมาแก้ไขให้
เออ
อืม
มื้ออื่นเรา เพิ่นสิมาดอกมื้ออื่นนะ
อืม
ก็บ่ได้หลายดอกซอยปูน
อืมอืม
เอาไว้ดินทรายยันมันหลายถิ่มมัน
อืมอืมอืม ไปเนาะ
เอามาดึงแม็ก
เทก
เบิ่งดู
บ่ดึงไกลก็ได้นะนี่จับเบิ่งความกว้างมันนี่นี่
มันก็ขาดบ่แม่นขี้กระเดือนเน่า
มินขี้กระเดือนเน่า
ขี้เดือนตายคือปูน
แม่น พอเจ้าขุดใส่เฮือนเจ้าหั่นเด้
โดย
บ่ต้องคิดว่ามินขี้หมูนมหมูน้อยก็ได้
หมูขี้หมูก็แม่น
อืม เฮ้สวน ได้เป็นอยู่บ่เบิ่ง
ได้บ่เป็น
นี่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  มันฮอดใช้นะใช้สามเมตรสามเมตร
แมต สามเมตรแต่เมตรหนึ่งเนาะ
เออบ่นี่ปานใดเด้เนาะสาม เมตรใช่บ่สาลี
ใช้มือระบัง
สามเมตรเจ็ด
เมตรเมตรเจ็ดเซน
เม็ดหนึ่งกับเจ็ดเซน
เม็ดหนึ่งก็เจ็ดเซน
แม่น แม่นความกว้าง
กว้างของสังกะสีบ่
แม่น
ยาวกะ
หนึ่งเมตรเจ็ดเซน
ความยาวกะ
ยาวจังเม็ด
หกเมตรสาว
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 อืม อืมอืม
ผลบ่
นี่พอดีไอ้เถือเราจิลวดอีกเทื่อที่
บ่าวสวนน้ำตาน้องแล้วบัดนี้
เอาอะไรมันก็มันเริ่มแห้งเลยเนาะ
แม่นแม่น
อืมเริ่มแห้ง
ถือว่าอันนี้ก็เรียบร้อยเนาะจักอันนี่สี่อันห้าอัน
ห้าอัน
เออ
จะครบเบิดแล้วนะบัดนี้เนาะ
อันนี้คือว่าเครื่องอุปกรณ์บาสลีอาแจ้ง
เพียบพร้อมเนาะ
คือว่าอยากครบเบิดและเครื่องอุปกรณ์
เลย
อืม
มีหมดทุกอย่างยังแต่
วงยืนก็มาแล้วเนาะ
แป้นแอมแป้นฟาเซลา
ทั้งออก ทั้งออกทั้งเข้าพี่น้องเลย
กายหันก็เกือบ
<laughs> โดยเพิ่นสิกั้นห้องบ่เนาะ
คือว่าพอแล้ว
เลย
อาสิว่าจังซั่นซะ
อื ม
เลยตัวใดบ่พอเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่า
นี่ พี่น้องบัดนี่
อันนี้คือแจ้ง เบาสลีเพิ่นแล้วก็
อีกอีกหน่อยนึง
เบาเวียด
แม่นบ่พบกับเด็กน้อยนะ
เบาคำ
อย่างไรดีใจบ่ไอ้สวนเห็นซำนี้แล้วบัดนี้
โอ้ยดีอกดีใจหลายหลาย
อื
เพราะว่าสิแล้วแล้ว
ม
บ่คิด
บัดนี้เนาะ
บ่คิดว่าสิได้เฮือนเพิ่นสิมาซอยให้
อืม
อืม
เฮาก็
อืมอืม
ที่เฮา ใจใส่กับผู้หลักผู้ใหญ่
โดย
อยู่ต่างประเทศและก็บ่าวสาลีและก็บ่าวแสน
โดย
และก็บ่าวสาลีบ่าวแสนและก็ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ต่างประเทศ ที่เฮ็ดเฮือนซ่านให้เฮาก็สิตั้งใจ
โดย
โดยโดย
ทำตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกสอืน
อ ม คักเลยเนาะบ่คำเนาะ
ดีที่สุด
คักแล้ว
อืม
ในชีวิตเฮา
คักคักคักพี่น้องเอ้ยนี่
ก็ ขอบคุณหลายๆบ่าวสาลี
แนวควบข้างควบหยังมันก็
แล้วก็
บ่เสียนเอามาให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคักปานหยังบัดนี้เนาะ
โดย
คักกว่านี้บ่มีละบัดที่นี่แนวควบข้างควบหยังก็
ผู้หลักผู้ใหญ่
มีบาง หลังคานี่บ่ได้มีเด้พี่น้องเอ้ยแนวควบข้างนี่
อะคือว่าผู้หลักผู้ใหญ่บะ คือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ชื่อเพิ่น ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่อ บ่าวเพชร แล้วก็ คือ เราบ่อยากถือชื่อเพิ่นเด้อตาเด้อขอโทษความ
เนี่ยเดี๋ยวบ่คำสิขึ้นเหยียบเบิ่งบ่
บ่แล้ว
ทดลองมึงบ่
ทดลองงานบ่
ทดลองมึงดูมันแน่นมันหนามได้ หมายห้อยไว้แล้วนะ
นี่เนี่ยตั้งนี่
เพื่อเพิ่นขึ้นเหยียบแล้วเนาะไอ้สวนเนาะเช้านี้เนาะ
น้ำอ้ายเราพี่น้องเนาะ
อืม
คือว่า
ว่านี่
ได้ ทีมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าให้มันแล้วคักแน่นะ
อืม
คือว่ามันมีทางคนโทรมา
แดดแท้
คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนกองเนาะ
ขึ้นโค้งขึ้นหยังเรียบร้อยแล้วกินก็หุยหุยอยู่ ดังเพิ่งไปพี่น้องเอ้ย
กินของใหม่
อ้ายได้ไปบ่มื้อนี่
กินของใหม่
มันก็คล้ายกับเครื่องของเก่า
ไปวัดบ่
แม่น
ได้ไปอยู่ได้ไปอยู่
อยู่เนาะ
มันเหม็นกี่เดือนเลยพี่น้อง
ไปอยู่
อืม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 
อยู่ในวัดบ้านนี่แหละ
โดย
บ้านคำพระ
ยังไงก็
แดดแท้นี่
เดือดฝนได้บ่ครับมื้อนี้
ฝนสิตกแล้วนี่
เหตุผล
มดแดงเด้อนะหันเด้อ
เหลื่อมๆเลยนี่
อืม
หมดหมดแดงนะบ่าวเอ้ย
ฮะ อ้าว
เขา
อยู่ใส่ก็มีเบิดบ่
เนาะ
ฝนตกเลย
มีถั่วเบิดเลยนี่
ชวนน้าเลี้ยงไว้นี่
ขา
อืม
หมอเจ้าบ่เลี้ยงไว้นี่
เลยเลยนะ ขาไว้ขาปลาเลยเลยนะออกให้ฟัง
เออเขียดเจ้าเลี้ยงกันหมุดดินไว้จ้ะ อยู่ใส่ก็มี
<laughs> ขาปลา
มันหลายบ่
อันนี้อันนี้ก็ป้าตากผลเลยเนาะคืนนี้อืม
อันนี้ฮะมันตักคนเลยอันนี้ฮะ
มีพยางมุงบ่
กับมื้ออื่นก็สิได้มุ่งตัวนี่สิได้เข้าไปพุ่นเลยว่ะ
อืม ดุ้งไปเลยชวนเลยนี่นะบุ้งดิ่งไปเบิดแล้วจากงามก็เป็นขี้ได้คันปลาตากฝนนะ
มันไม่ดิบเนาะ
อืมหรือที่แอนี่
ต้องเอามาตาก
ต้องพึ่งไว้แล้วพอมันยังอันนี้นี่
ตากไหวบ่
โอ้เนี่ยมันแล้วเนาะว่าสลี เดี๋ยวมันจะเป็นหมู่มันจะเป็นนั่นขึ้นนั่น
มันสิขึ้นเฮ็ด
ใช่
จาก
เนาะ
จากงามมันจะกลายเป็นขี้ไร่นะว่าสั้นซะ
ตากไว้ก่อน
อืม
ตากไว้ก็ได้ มันสิดอกเนาะมันสิมา
พึ่งผู้ใดไปพึ่งอยู่
พึ่งไว้พึ่งไว้นี่นี่พึ่งน้ำนี่ก็ได้นี่
ของใหม่หมูกบนะ
ฝนตกเมื่อคืนนี่เป็นไดบ่ได้หัวบ่คำน้อยเจ้า
ปลาแห้งขนาด
แม่นแห้งขนาด
แห้งบ่ ไม่นอนบ่
บ่
ฮะ
สะทางนี้ทางนั้นโอ้ย
เฮ็ดได้บัดนี้
อื
สาดเขาเบิดแม่นบ่คืนนี่
นั่ง
ถ้ากันยืนอยู่
มันโลภคนคนสิอวยแล้วมันชะเนาะ
เออ อืม
คนสิอวยแล้วดูนี่
เห็นบ่แล้วมันสิเป็นดำๆเนาะว่าสลีเนาะคันเฮาป้าไว้โดดเนาะนี่นี่ดำๆเป็นเม็ดอันนี้มันสิ
ให้มันแห้งก่อน
มันสิเกิดอะไรความชื้นเด้
แม่นเสลา
มันเป็นสลาบัด
แม่น
แม่น
จากงามๆกลายเป็นขี้ร้าย
เพราะว่ามันเป็นไม้อัน มันยังดิบอยู่เด้
แม่น มันถึกน้ำถึกแน่นก็เป็นไปแล้ว
ลูกคักได้ถึกเสียนเด้
ไว้ ได้แล้วแต่นี่นี่นี่เอาแต่ตัวเทิงนี่
อาจจะเทิงนี่เนาะ
แม่น
ตัวมันเปียกอะนะ
ตัวมัน
ชุมนี้มันก็อยู่นี่คือเก่า อย่าไปต้องมันนะ
ไปเนาะ
เออคักปานหยังบัดนี้ซ้ำอยู่ผู้สาวซ้ำน้อย งามคือแมวกิมนี่แหละชวนในบัดนี้
แม่บ่กินบ่ได้งามบ่ได้จอย
โอ้งามสำหรับไอ้สวน
อืม งามสำหรับไม่ชวนแล้ว
จอยแล้วยังได้
เออ
มีนางบ่มีสี
ยาตุ้ยกับบ่มีนี่
เออ
เนี่ย
ไอ้สวนจะนักหลายบ่จักใส่เวียกไอ้อันเอ้ยน้อยหลายบ่จัก
บ่มัน อันนั้นอยากได้ยาตุ้ยพี่กับบ่
เป็นอะไรคือจอยแฮงแท้แต่เราเมื่อพุ่นคือว่าบ่จอยป่านนี้
จังซี่แหละแต่
คือ คือตุ้ยอยู่เนาะ
เออ
เฮาก็ มันเป็นน้ำข้นบ่ <laughs> เป็นน้ำข้นเนื้อหนังแบบนั้น
อื ม
อืม
หากมันจอยแต่เก่าก็บ่ได้จอยเมื่อพูดแล้วจอย
อืม เมื่อพุ่นละจอยเมื่อน้องพี่ละจอยบ่
มาผีแล้วบ่ได้จอย
อ่า
ลุงอยู่ไสบัดนี้
ตกลงอยู่ใช้จอยบัดนี้เนาะ
เออ
อ่ามีแต่มีเฮ็ดหยังก็ส่วนสู่เมียนั่นแหละเนาะช่วยกัน
มันมันสิจอยแต่
อืม
แหละบ่ว่าแต่
โดย
เนี่ยไหนมันนักก็ช่วยกันหาบ
เอื้อย แม่น ช่วย
โดย
หยาบช่วยกันดึง
กัน
โดย
หยาบช่วยกันเคี่ยว
อ่า
มันนักก็
แม่น
ไอ้ชวนได้หาบ
บ่แม่นว่าสิแม่นกินเลยเนาะ
อืม อืม
อยู่เกมแม่งเกมบ่
อ่าช่วยกัน
อืม บ่ได้เด้อน่ะเนาะ
นักเบาเอาสู้สู้ช่วยๆกันนะ
เราสู้
นักก็ให้แม่บ่กินเบาก็ให้แม่กินเยาะ
เฮานี่
ช่วย
แม่กิน
แหละ
แล้วเนาะ
จ้อยได้
แล้วหอบปุ่นนี่ด้วย
จ้อยได้สิเมื่อป้าแล้วหน่อยก็กินหลายก็กินแล้วว่าบ่ไหวได้เฮ้ย โอ้ยก็ชวนแล้วพี่น้องเนาะ
ใครจะไปเอาใจเก่าเนาะ
อืม
แม่นบ่
พี่น้องเนาะ ถือว่าดีมุกดีใจนะเนาะ ฮะก็พอดีว่าบ่เวียดเนาะมีแนวอยากเว้าแหน่จักหน่อยหนึงเนาะเกี่ยวกับ อ่าเรื่องไปหาสาวใบเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าทางสาวใบเพิ่นอ่าไปหาทางสาวใบเนาะ หาทางสบายเพิ่นมื้อนั้นเนาะก็มีพวกพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย อ่ามิ่นมาก็หลายเนาะดราม่าก็หลาย อ่าทางบวกทางลบเนาะก็มีพี่น้องเอ้ยทางลบก็ อ่าจะช่วยจังใดเนาะพวกพี่น้อง เอฟ ซี ผู้บางคนเนาะเพิ่นก็ว่า อ่า จังใดก็อ่าสาขานี้เนาะหรือว่าทีมงานสายนี้ ไปแต่บ่อนเก่าเนาะอ่าบ่มีบ่อนไปละบ่ว่าซั่นคือไปหาซอยแต่คนติดยาเนาะอ่าเกี่ยวกับสาวใบเราเนาะ คือไปซอยแต่คนติดยาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องสบายเฮาเรานี่ก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยว่าเออเรานี่ไปเสพยาเสพติดบ่นู่นนี่นั่น อ่าเฮาบ่ฮู้พี่น้องเนาะเพราะว่าโดนๆเฮาก็ได้เข้าไปเทื่อนึงแล้วก็เรื่องว่าเสพยาบ่เสพยานี่ก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเพราะว่าเฮาบ่บ่ได้เข้าไปอยู่นำเราประจำเนาะ อ่าตามที่ฮู้แม่นน่ะทางสบายแล้วน่ะ กินยาบ่ตรงเวลาเนาะพี่น้องเนาะกินยา ปัวประสาทแหละเนาะ อ่าคนเป็นประสาทว่าซั่นจ้าปัวประสาทเอากินบ่ท่วงบ่ทันบ่ตรงเวลาก็เลยเฮ็ดให้ประสาทขึ้นเนาะ อ่าแล้วก็บัดทีนี้เนาะ อ่าเพิ่นว่า เป็นหยังชุมเจ้าคือซอยแต่คนติดยาแล้วก็หาซอยแต่คนบ้าเนาะอ่า อันนี้ก็ บ่เวียดจักสิว่าจังใดเนาะ เพราะว่าเฮาไปเนาะเฮาก็ไปตามหน้าที่ของชุมเฮาเนาะอ่า คือเมื่อนั้นน่ะทางบ่แสนเพิ่นน่ะมีข่าวดีเนาะข่าวดีให้ทาง อ่า ไอเทิดเนาะไอเทิดสาวใบเล่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเป็นหลังกะสีไปเมื่อก็พอดีประสบเราอ่าอาละวาดเลยพี่น้องเนาะอาละวาดเลย เลยแบบอ่ามนุษย์มเนื้อเลยเนาะคือกันกับเรื่องเพื่อนเบาสิงพี่น้องเลยเพราะว่า อ่ายกเลิกแล้วพี่น้องเนาะในการขายบ้านขายเฮือนกับเบาสิงสิบวชพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีปัญหาเนาะเพิ่นว่า เป็นหยังเจ้าเข้าไปคือมีปัญหาเบาแอนเข้าไปคือบ่ได้มีปัญหาว่าซั่น เบาแอนแล้วก็อยากปรึกษาทางทีมงานคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือเราเอาในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยากปรึกษากับทีมงานอยู่เราอะเนาะอ่าเพราะว่าคือเว้ากันแม่นแหละเนาะเกิดหันเกิดนี่มากอะ ที่ไม่ไปไปก็เบียงฮับได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าเออบ่สิงไปบวชแล้วขี้ลักงัดแงะในวัดในว่าประมาณนั้นนะพี่น้องเอ้ย และเฮ็ดสิ่งที่มันบ่ดีว่าซั่นซะ อ่าคือเว้ากันแหละเนาะจังใดคือว่าพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่สิงคันสิบวชเลยก็ดีใจนํเนาะทางสบายก็ อ่ามีแต่ว่าพยายามเนาะให้กินยาตามเวลาเวลาก็เราก็บ่อาละวาดเนาะพี่น้องเนาะก็คือเคยเคยเห็นแหละเนาะ อ่าจังใดคือเว้าพี่น้องเนาะทางเฮือนบ่สวนเพิ่น มื้อนี้สร้างบ่ได้มาพี่น้องเนาะสร้างบ่ทันได้มา อ่าสร้างบ่ทันได้มาครับมื้อนี้เพราะว่า ตามที่ได้ยินน่ะไปเวียกไปงานบ่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละคนเนาะอ่าเพราะว่า หลังคามาสวยแน่หน่อยเนาะหลังคาโลซิ่งมันมาสวยๆก็เลย อ่าเพิ่นก็เลยไปเวียกก่อนว่าซั่นซะเนาะหาจังไดคือว่าพี่น้องเนาะทางเวียดเองที่ขอตัวลำลาขอตัวจบคลิปซะก่อนเนาะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ม่วนนนหูลิงใดก็ได้เนาะเอาลำลาก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย